ถ้าพี่ไม่ใช่มนุษย์สายกินอ่ะ พี่ไม่มาถึงจุดนี้หรอกเอาจริงๆเราพร้อมที่จะตะปบหัวมันบีบ เอาหน้ามันมาบีบลูกตาให้มันทะลักออกมาอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้ เราชอบในความเป็นมนุษย์ของคนนะคนเรามันจะมีความแบบย้อนแย้งกันบางอย่างในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยบางทีสมองสั่งอย่างหัวใจเราสั่งอย่างไอ้นี่แหละเสน่ห์ของความเป็นมนุษย์งั้นเรามาลองทำเพลงที่มันพูดถึงสิ่งนี้ดีกว่าพี่ว่าท่อนแรกที่เขาส่งมาเลยเกิดเป็นมนุษย์ทำไมยากจังเนี่ยพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนอาจจะต้องรู้สึกในบางเวลาของชีวิตว่าแบบ ไม่มันยากจังวะการเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยถึงแม้มันยากแต่มันก็ยังให้โอกาสเราไปต่อได้ตลอดเวลาเวลาเราเจอปัญหาอะไรเกิดขึ้น
เกิดมาเป็นมนุษย์ทำไม ยากจัง ที่มีสมองแต่ดันควบคุมหัวใจไม่ได้
ถามว่าพี่เป็นมนุษย์สายไหนพี่เป็นมนุษย์สุขนิยมอันไหนเป็นความสุขพี่ทำแล้วต้องชอบให้ชีวิตตัวเองมีความสุขอะทำเพลงก็เหมือนกันทำ อะไรก็แล้วแต่เราจะพูดถึงความสุขในการทำสิ่งนั้นมาก่อน เอาจริงพี่เป็นคนอารมณ์ดีน้อยสุดเท่าที่พี่เคยเจอมาแล้ว คือถ้าเพื่อนที่รู้จักใกล้ชิดสนิทสนมเพื่อนจะรู้สึกว่าแม่งคือมนุษย์ที่ดุที่สุดคนหนึ่งในประเทศคือเราไม่ใช่คนที่ก้าวร้าวไปทั่วนะแต่สมมุติเราโดนแหย่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราพร้อมที่จะตะปบหัวมันบีบ เอาหน้ามันมาบีบลูกตาให้มันทะลักออกมาอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้ <laughs> แต่ว่าคนก็จะมองว่าเราเป็นคนแบบ อารมณ์ดีซึ่งจริงๆไอ้ความอารมณ์ดีก็เป็น part หนึ่งของเราที่เราก็ชอบในตัวเองนะแต่มันอาจจะไม่ได้ ตลอด ถ้าพี่ไม่ใช่มนุษย์สายกินอ่ะ พี่ไม่มาถึงจุดนี้หรอกเอาจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนมีพรสวรรค์ด้านกินมากอันนี้เคยลงไปใน Twitter ว่า ถ้าเรารู้สึกว่าพรสวรรค์เราเป็นการกินเราจะทำไงกับมันดีวะเพราะเรารู้สึกว่าเราทำมันได้ดีอ่ะ เรากินมันได้อย่างที่ในประเทศนี้อาจจะไม่มีใครทำมันได้ก็ได้เรากินกูกินอิ่มแล้วกูสามารถทำได้อีกอ่ะสมมติพี่ปล่อยสโตของพี่พี่อาจจะเท่าๆพิษอีแหลกก็ได้สามารถไปตรงนั้นได้ มนุษย์สายนอนพี่เป็นคนนอนไม่เยอะเป็นคนแบบไม่ได้ชอบนอนไม่ได้ชอบตื่นสายอะไรมากเป็นคนชอบตื่นเช้าเช้าแล้วก็ลงมาทำอะไรฟังเพลงลงมานู่นนี่นั่นชงกาแฟดื่มอะไรเงี้ยแต่ว่าสมมุติว่ายังพักผ่อนไม่พอก็จะขึ้นมานอนต่อ พี่จะเป็นคนไม่ได้ปาร์ตี้เยอะเป็นคนไม่ได้ชอบปาร์ตี้แต่ว่าชอบอยู่กับเพื่อนถ้าสมมติว่าเพื่อนมาถึงแล้วเฮฮาสังสรรค์กันอ่ะพี่จะชอบไปอยู่ใน moment นั้นแต่ไม่ได้เป็นคนชอบดื่มเหล้าไม่ได้เป็นคนชอบเมาไม้ ชอบอยู่ตรงนั้นแล้วแบบมีสติด้วยปาร์ตี้หมูกระทะอย่างเงี้ยบ่อย จะเป็นทางนั้นมากกว่า ถ้าส่งพรให้โอ๊ตปราโมทย์ได้พี่จะส่งพรให้ว่า ให้มึงหยุดทัวร์ลง ทุกอาทิตย์จริงๆ แล้วก็ว่าโอ๊ตเจ็บโอ๊ตปวดโอ๊ตเจ็บโอ๊ตปวดอยู่ตลอดเวลาหงอยเป็นผักกาดค้างไว้ 3-4 คืนอ่ะเหี่ยวแห้งไม่มีน้ำเลยอ่ะถ้ามีพรลงได้บอกอ่ะทัวร์ลงมึงน้อยลงหน่อย มันตอบยากนะคือถ้าตอบแบบในความรู้สึกจริงๆของพี่มันต้องฟังทั้งสองอย่างต้องแบบไปทั้งสมองบางอย่างแล้วก็ต้องหัวใจบางอย่างเราสมมุติว่าเป็นการขับรถไปที่ที่หนึ่งสมองมันจะบอกว่าไปทางนี้ดีสุดเร็วสุดมันก็ไปตามทางจนถึงที่สุดทางได้แต่ถ้าสมมติบางทีเราขับไปตามหัวใจเราเห็นตรงนี้เอ้ยทางนี้สวยเราเปิดไฟเลี้ยวเข้าไป อาจจะนานหน่อยอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันอาจจะทำให้เราไปเจอประสบการณ์บางอย่างที่มันไม่ได้เจอในถนนปกติก็ได้ครับแต่ถ้าต้องสรุปสักอย่างหนึ่งถ้าตอบแบบมันต้องฟันธงสักอย่างหนึ่งพี่เลือกหัวใจ เกิดมาเป็นมนุษย์ขึ้นผิดอัน เกิดมาเป็นมนุษย์ทำไม ยากจัง ที่มีสมองแต่ดันควบคุมหัวใจไม่ได้ บอกให้พอแล้วไม่รู้กี่ครั้งใจมันไม่เคยฟังไปรักเขาอยู่ทุกที แค่ฝืนหัวใจเท่านี้ก็ทำไม่ได้